สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เนาะวันนี้ครับผมก็มาดึกๆหน่อยนะครับสำหรับท่านไหนที่โทรหาผมไม่ติดหรือติดไม่รับสายยังไงรบกวน add ไลน์นะครับผมเพราะว่าบางทีโทรศัพท์มันมีปัญหานะครับ ให้ add ไลน์เบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ วันนี้มี Power Amp มือสองนะครับก็จะเป็น Music นะครับยี่ห้อนี้ดีมากนะครับ รุ่น เอ เอ็กซ์ สามร้อย วัตต์นะครับรุ่นนี้เอาไปทำเสียงตามสายก็ได้เอาไปขับ horn ก็ได้สำหรับวงกลองยาวต่างๆหรือจะไปขับเสียงกลาง สิบห้า สิบสอง นิ้ว สี่ ดอกนะครับได้สบาย นะครับ สภาพเครื่องสวยครับแต่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ volume ปกติทุกตัวแต่วันนี้ไม่ได้ test เสียงให้ชมนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วนะมาดึกๆเพราะว่าถ้าจะถ่ายตอนกลางวันมันไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงกลางวันก็ทำงานนะครับ ข้างในก็ สดใสนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับมีหยากไย่ด้วย นะครับผม นะตัวนี้นะครับ มาดู ที อาร์ กัน ที อาร์ หก คู่นะฮะนะครับ Music นะครับ Music นะครับตัวนี้ใช้ไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ได้ด้วยนะครับไฟแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช้ได้นะครับสภาพสวยงามนะ สภาพถ้าตีความงามแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสวยงามนะครับใหม่ๆเครื่องนี้นะครับ นะครับสวยๆนะครับราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งทั่วไทยนะครับแบบโอนเงินนะครับ ด้านหลังเป็นขั้วดำแดงดีมากนะครับต่อลำโพงถ้าต่อ ถ้าต่อลำโพงสี่ดอกหรือสองดอกก็มาต่อ อ่า สองถึงสี่ โอห์มนะครับถ้าต่อดอกเดียวก็มาต่อที่แปดโอห์มนะครับผม นะข้างบนไม่ได้ใช้นะครับข้างบนเป็นไฟนะครับเอาไว้ทำเสียงตามสายนะด้านบนนะเจ็ดสิบ ร้อยโวลต์ไม่ต้องต่อพัดลมไหมครับใหม่ๆนะ อ่าไม่มีสนิมนะครับเครื่องใหม่มากนะครับอันนี้ต่อแบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับนะ Music นะครับ Make in Thailand นะครับผมนะสำหรับใครไม่รู้จัก Music หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงลวดใหญ่นะครับลวดใหญ่มากนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าไหมครับ ทองแดงใหญ่มากนะครับผม นะเสียงดีนะครับแต่ก็วันนี้ไม่ได้เทสเสียงให้ฟังกันเพราะว่ามันดึกแล้วแต่ว่าจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เนี่ย สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับผมท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับ ผมมีเวลาช่วงดึกๆนะครับเพราะช่วงกลางวันเนี่ยผมต้องซ่อม power amp ต้องอะไรต่างๆแล้วทีนี้ถ้าจะซ่อมกลางคืนมันซ่อมไม่ได้นะครับเพราะบางทีเราก็ต้องเปิดเราก็ต้องเทสนะครับ ก็เลยมีเวลารีวิวนะครับช่วงนี้ก็พยายามทำนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวปล่อยสัญญาณเข้ามานะครับก็เร่งขึ้นมานะครับผมจะลองดูเฉยนะครับว่าสัญญาณมันขึ้นไหมนะครับนี่ เห็นไหมครับ เสียงที่ออกมาเบาๆเนี่ยมันมันเป็นเสียงจากหม้อลายนะครับ อ่านะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นเสียงเพราะว่าเราไม่ได้ต่อโหลดนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยใช้งานปกตินะครับ เครื่องไม่ร้อนไม่อะไรนะครับแต่ไม่ได้เทสเสียงให้ชมกันมันดึกนะครับเพราะบ้านผมไม่ค่อยเก็บเสียงเท่าไหร่นะ นะครับ อ่านะครับผมนี่นะครับ ก็ไมค์ใช้ได้สองตัวนะครับ ไมค์ใช้ได้สองตัวสามารถต่อเอฟเฟกต์นอกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ก็สามช่องเลยนะครับ ไมค์สองตัวนี่ผมว่าเหลือๆนะครับ นะส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนี้หรอก เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยน volume ทีมันจะได้ประหยัดงบนะ นะครับ เวลาเราเปลี่ยน volume ทีเนี่ย มันจะได้ประหยัดงบนะครับ เห็นไหมปิดเครื่องแล้วรีเลย์ค่อยตัด เวลาปิดเครื่องปุ๊บรีเลย์จะไม่ตัดเลยนะ ปิดสวิตช์แล้ว หนึ่ง สอง สามรีเลย์ค่อยตัดการทำงานนะครับผมก็ถือว่าเป็นเครื่องที่สมบูรณ์นะครับ ก็สวยๆครับ สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผมแบบโอนเงินนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับท่านไหนสนใจใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ วงกลองยาวอะไรต่างๆ ก็สามารถเอาไปทำได้ทำเสียงตามสายทำได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ สามารถขับ horn ได้ถึง แปด ตูดนะครับ ถ้าเป็น horn สิบหก โอห์มนะครับ สิบหก โอห์มขับได้ แปด ตูดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น แปด โอห์มขับได้ สี่ ตูดนะครับผมนะ นะ ถ้าเป็น แปด โอห์มขับได้ สี่ เพราะมันโหลด สอง โอห์มได้นะครับ เครื่องนี้นะครับ สนใจรีบเลยนะครับ แบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ นานๆจะมีเข้ามานะครับ Music สวยๆ นะครับ เพราะว่า Music นี่หายากนะครับ ข้อดีของ Music ก็คืออะไรมันเกรดดีนะ ถ้าเราดูเทียบกันกับหลายๆแบรนด์ผมว่า Music นี่เกรดดีสุดแล้ว volume ก็ทนสุดแล้วนะฮะ volume นี่แทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ คือทนมากนะครับ อ่าทนมากๆเลยคือ volume นะครับ แล้วก็หม้อแปลงพวกอะไรพวกบอร์ดไดพวกวัสดุที่เข้ามาทำนี่คือเกรดดีนะครับพรีเมียมเลยนะครับ ให้ดูข้างในอีกครั้งหนึ่งครับ ผมก็สวยงามนะครับผมนะครับ ใหม่ๆครับผมใหม่นะครับเห็นไหม P A D สามร้อยถึงหกร้อยวัตต์เลยนะครับ เครื่องนี้นะ นะครับสามร้อยถึงหกร้อยวัตต์เลยนะ เพราะว่า อ่าเครื่องเขาก็จะทำตีมาสามร้อยวัตต์นะ แต่ว่ามัน peak ได้ถึงหกร้อยวัตต์เลยทีเดียวนะครับ ก็สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ ผมปลายทาง ก็มีนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้ปลายทาง เพราะถ้าปลายทางบวกเพิ่มสามร้อยนะครับ ผมว่าเครื่องหนักมากนะครับ อ่าเครื่องหนักมากนะครับ ผมไม่อยากให้ปลายทางมันเสียค่าขนส่งปลายทางนะครับ แล้วของท่านก็จะได้รับช้าด้วย เพราะว่าถ้าปลายทางขนส่งเขาจะส่งช้ากว่าการส่งแบบปกตินะครับนะ นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับผม